ต่อไปเป็นท่านอดิรัน อาลีอิสเฮาะนะครับตามด้วยท่านพลตำรวจตรีสุพิศาลภักดีนฤนาถครับ
ขอบคุณท่านประธานครับ ผมอดิลันอาลีอิสเฮาะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยะลาพรรคพลังประชารัฐ ครับ ต่อยติที่พิจารณา อยู่ขณะนี้ เกี่ยวกับการพิจารณา กรณีที่สมาชิกวุฒิสภา นะครับได้มีการ แก้ไข ร่างพระราชบัญญัติป้องกันปราบปรามการทรมานและกระทำให้บุคคลสูญหายพ.ศ.ซึ่งสภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณาและมีการปรับปรุงแก้ไข นะครับในสาระสำคัญจำนวน10มาตรา และเมื่อสักครู่นะครับ ที่ประชุมก็จะได้ยิน นะครับว่า ท่านสมาชิกที่ได้อภิปรายไปแล้วไม่ว่าจะเป็นท่านณัฐวุฒิ นะครับท่านรังสิมัน และท่านชวลิตวิชยสุทธิ์นะครับขออนุญาตที่เอ่ยนามนะครับทั้ง3ท่าน ได้ ศึกษาได้ติดตาม ความเป็นมาของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ และเห็นว่า ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ถึงแม้จะได้มีการแก้ไข โดยสมาชิกวุฒิสภา นะครับแต่ในสาระสำคัญที่ เป็นร่างของสภาผู้แทนราษฎรนั้น ได้มีการปรับปรุงแก้ไขซึ่งไม่ได้กระทบกับสาระสำคัญมากนะครับจึงส่วนใหญ่เห็นด้วยนะครับว่าให้เรารับในส่วนของร่างของวุฒิสภา นะครับขอกราบเรียนต่อท่านประธานนะครับ ว่า ร่างพรบฉบับนี้ถือว่าเป็น ร่างกฎหมาย ที่จะทำให้ ประเทศไทยเรามี ยกระดับมาตรฐานของการอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชน และถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับ คนไทยที่เรามีกฎหมายที่มีรูปแบบการ ตรวจสอบถ่วงดุลในการสืบสวนสอบสวน ในการอำนวยความยุติธรรมให้ ซึ่งผิดแผกไปจาก ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา และถือว่าเป็นการถ่วงดุลของผู้ใช้อำนาจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กับ ต้องยินดีกับประชาชนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้และ4อำเภอของจังหวัดสงขลา ผมเองในฐานะที่เป็น ทนายความ เราเป็นคน ใช้กฎหมาย เราใช้กฎหมาย แล้วเราเห็นสภาพของกฎหมายที่ไม่อำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชน เราหวังอย่างยิ่งที่จะเข้ามาเพื่อที่จะช่วยกันผลักดันให้มีกฎหมายที่คิดว่าสามารถจะอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนได้ และกฎหมายนี้เป็นกฎหมายหนึ่งฉบับหนึ่งที่ เป็นกฎหมายที่ ดี นะครับที่สามารถจะเอาไปใช้ได้ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ต้องขอขอบคุณนะครับ สำหรับ ภาคประชาสังคมที่ช่วยกัน ผลักดันกฎหมายฉบับนี้ต้องขอขอบพระคุณ สมาชิกวุฒิสภา ต้องขอขอบพระคุณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ผ่านร่างกฎหมายฉบับนี้ และที่สำคัญต้องขอขอบพระคุณรัฐบาล ของพลเอกประยุทธ์ ที่ กฎหมายฉบับนี้ในครั้งที่เป็นรัฐบาลที่แล้วมีการเสนอต่อรัฐบาล ต่อสภาคสช.และตกไปและยังยืนยันที่จะเสนอร่างกฎหมายฉบับนี้เข้ามาอีกในรัฐบาลนี้ และ ทำให้ประสบผลสำเร็จผ่านสภาผู้แทนราษฎร ผ่านสมาชิกวุฒิสภาและวันนี้มายืนอยู่ ในสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณา ประเด็นที่สมาชิกวุฒิสภามีการปรับปรุงแก้ไข ในฐานะ ผู้แทนของพรรคพลังประชารัฐ ขอยืนยันว่าพรรคพลังประชารัฐ ยินดี ที่จะผลักดันกฎหมายที่ดีๆให้กับ คนไทย โดยเฉพาะร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการกระทำการทรมานและกระทำให้บุคคลสูญหายฉบับนี้ ในการประชุมร่วม ของพรรคร่วมรัฐบาลผมก็เชื่อเช่นเดียวกันว่าพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรค สนับสนุนให้รับร่างกฎหมายฉบับนี้ ที่สมาชิกวุฒิสภามีการปรับปรุงแก้ไขแม้ว่ามีหลายประเด็นที่เราคิดว่ายังไม่ได้ เป็นที่พึงพอใจแต่ก็ไม่ได้กระทบ สาระสำคัญสำหรับ การอำนวยความยุติธรรมให้กับ คนไทยทั้งประเทศ โดยเฉพาะคนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้จังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสและ4อำเภอของจังหวัดสงขลาขอบพระคุณท่านประธานครับ